สวัสดีค่ะเพื่อน KruAura ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันในรูปแบบหน้าจอครึ่งหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาคุยให้ฟังในเรื่องของจะมาทำให้ดูเรื่องของแอปที่ครูใช้อยู่นะตอนนี้นะว่ามันคืออะไรเห็นไหมมันเลื่อนหน้าจอลงมาได้ด้วยนะคะ แล้วมันก็ ย่อให้เล็ก แล้วก็ขยายให้ใหญ่ด้วยเห็นไหมมันเจ๋งนะแอปนี้นะโอเคแอปนี้มันชื่ออะไรคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ จากคราวที่แล้วที่มันมีลายน้ำขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าแอปนี้มันชื่อแอป DU Recorder นะคะ ตัวนี้นะ DU Recorder เข้าไปโหลดที่ไหนได้ เข้าไปโหลดใน Safari นะคะ หรือไม่ก็เข้าไปใน Google Chrome แล้วก็โหลดทำไมมันถึงไม่มีในนี้ เพราะว่ามัน เขาอาจจะประเมินว่าแอปนี้มันแบบมีความเสี่ยงหรืออะไรหรือเปล่า <laughs> อันนี้ครูก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าครูเข้าไปโหลดไปได้ใน Play Store หรือว่าใน Safari นะหรือว่าในพูดผิดใน App Store ของ iPhone นะคะ แต่มันจะอยู่ในนี้นะ โอเค เข้ามาใน Google กันเลยนะคะ Google เดี๋ยวเลื่อนลงมานะคะเดี๋ยวครูพิมพ์ให้ดูนะ เพื่อนๆพิมพ์คำนี้นะคะ เพื่อนพิมพ์คำนี้นะ พิมพ์คำว่า DU นะมันขึ้นมาพอดีเลย DU Recorder APK นะคะคำนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ไปเลยว่ามันมีอะไรบ้าง มันมีหลายตัวให้เลือกค่ะ เพื่อนๆก็เลือกมาตัวหนึ่งเดี๋ยวครูเอาหน้าจอเล็กลงให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เลือกมาตัวหนึ่ง Android Latest APK Download มันก็ เดี๋ยวลองเข้าตัวนี้ก็ได้ค่ะ นะคะนี่ตัวนี้เลย ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ Recorder แล้วก็คือเพื่อนๆก็โหลดมาเลยตัวนี้เป็นตัวแบบสีส้มๆ สัญลักษณ์สีส้มแบบนี้นะคะ พอโหลดมาแล้วมันก็จะได้เป็นตัวนี้อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือเป็นไอตัวนี้อย่างที่เห็นนะ พอโหลดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถามว่า โทรศัพท์เนี่ยอนุญาตให้ใช้แอปนี้หรือเปล่า เพื่อนๆก็คลิกอนุญาตไปนะคะ ทีนี้ละเราก็จะเข้ามาดูว่าในแอปนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มันก็จะเป็นแอปที่เราสามารถใช้อัดวิดีโอใช้ตัดแต่งต่อภาพถ่ายภาพได้ แก้ไขวิดีโออะไรได้นะคะ ได้เยอะเลย อันนี้ปุ่มฟันเฟืองก็คือ setting เหมือนแบบ setting ทั่วไปนะคะ เพื่อนก็เข้าไปเลือกเลย จะเอาความละเอียดของภาพวิดีโอเท่าไหร่ ถ้าแบบใครวิดีโอมั่นใจว่า <laughs> โทรศัพท์เจ๋งมากๆเลยก็เลือกไปเลย 1080 คุณเลือก 1080 ปกติเขาก็เลือกกัน 720 นะคะ ลองเลือกไปดู 720 ก็ได้นะคะ คุณภาพของวิดีโออันนี้ครูก็เลือกเป็นแบบ auto ไปเลยนะคะ ให้เขาเลือกเอา frame per second ก็จะเอาเท่าไหร่ล่ะ ก็เลือกไปนะคะ ก็ครูตั้งเป็น auto ไว้นะคะ อันอื่นนี้ครูก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ครูก็เปลี่ยน จริงๆ ไอ้ปุ่มนี้มันก็เลื่อนไปมาได้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว record video อันนี้ครูก็กดใหม่ ถ้าคุณกดค้างไว้ปุ่มนี้มันก็จะให้อัดวิดีโอได้นะคะโอเค แล้วปุ่มไหนที่ครูทำอีกล่ะ record mode ก็ standard ครูก็ไม่ได้ทำอะไรอ๋อแล้วก็ให้ hide the record window when record when ที่เราเวลาที่เราอัดนะคะ อันนี้ครูก็เลือกไปนะคะ มีบอกมีแบบถ้าเราแบบว่าอยากจะให้แบบ stop recording ก็แบบเขย่าโทรศัพท์ได้ด้วยนะ โอ้เจ๋งเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็มีให้นับเขาดาวถอยหลังว่าเวลาที่เราจะเริ่มอัดวิดีโอนี่เอากี่วินาที 3 วินาที 5 วินาที 10 วินาทีครูเอา 3 วินาทีนะคะครูก็เลือกไปตรงนี้นะคะ โอเค แล้วเรามาถึงเครื่องมือที่ใช้ในการอัดนะคะ Screenshot ก็คือเป็นเหมือนแบบถ่ายกล้องถ่ายภาพ Camera ก็คือเนี่ยที่ครูกำลังทำอยู่ที่ครูกำลัง พูดกับเพื่อนๆอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าสมมติครูปิดกล้องเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ถ้าสมมติครูปิดกล้อง ก็จะไม่เห็นกันถูกไหมคะ ทีนี้ครูจะเปิดกล้อง โอเค มาแล้วนะคะนี่เห็นไหมเออมันเจ๋งนะเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วลายน้ำ watermark จะให้ลายน้ำขึ้นไหมดู DU recorder ถ้าอยากจะให้มันขึ้นตอนที่อัดวิดีโอเสร็จแล้วก็กดเป็นแบบ able ไปนะคะ enable ไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่ต้องการก็กดปิดไว้นะคะอันนี้ครูก็ไม่ได้ให้นะ brush ก็คือเหมือนเครื่องมือ แปรงอะไรพวกนี้ที่เราแบบจะเขียนไปบนหน้าจอได้เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้ครูเปิดไว้นะคะ ถ้าเป็นสีส้มเลื่อนแบบนี้เดี๋ยวครูทำให้ดู ถ้าครูเขียนก็คือตรงนี้นะคะ นี่เขียนมาตรงนี้นะ ใส่ลูกศรตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกไหมคะ แต่ถ้าครูไม่เอาครูปิด ครูกดค้างไว้เลยได้เลยนะคะ กดค้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูปิดตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วครูก็กดค้างตรงนี้ไว้ ปิดไว้ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือถ้าครูขีดอะไรไปบนหน้าจอก็คือมันก็ไม่ขึ้นแล้ว แต่นี่เดี๋ยวครูจะเปิดไว้เผื่อว่าจะได้เขียนอะไรให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอเคไหมอย่างอื่นนี่ครูโอ้ยเดี๋ยวครูปิดกันตรงนี้ อย่างอื่นนี่ครูไม่ได้ทำอะไรอีกเลยนะคะ และอันนี้พอเราอัดเสร็จเราก็สามารถแชร์ไปได้โดยตรงที่ YouTube ที่ Facebook ที่ไหนก็ได้ที่เพื่อนๆมีเพจอยู่นะคะ เพื่อนๆก็อัปโหลดลงไปได้เลย หรือว่าจะแบบ replicate อะไรก็หรือว่า เขาเรียกอะไรปรับแต่งวิดีโอ edit วิดีโอก่อนที่เพื่อนๆจะแชร์ลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำแอป ที่ชื่อว่า DU Record ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันนะคะ โหลดไปใช้กันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เผื่อใครที่อยากจะใช้แอปนี้ อันนี้มันใช้ทำแบบไลฟ์ก็ได้ไลฟ์สดเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ใครที่แบบว่าชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เล่นเกมไปด้วย แล้วก็แบบหน้าจอไปด้วย หน้าจอเล็กๆไปด้วย แล้วก็ลง YouTube อะไรพวกที่เล่น stream กันนะคะเออ นั่นแหละ เราไม่ได้อยู่ในวัยนั้นแล้วนะคะ เราใช้เพื่อแบบในการทำงานอะไรพวกนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ